คลิปนี้จะอธิบายวิธีการตรวจสอบปรินเตอร์ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะพิมพ์ออกมาได้นะคะ อันนี้ให้เราเช็คที่ปรินเตอร์นะคะว่า มันไม่ติดเพราะอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็ลองเข้าไปในโปรแกรมดูก่อนนะคะ ว่าเราใช้ปรินเตอร์ตัวไหนอยู่นะคะ สมมุติว่าปรินเตอร์ที่เป็นปรินเตอร์ขายเงินเชื่อของเราไม่ติดนะคะ เราก็ตรวจสอบที่เมนูจัดการระบบกำหนดเครื่องเก็บเงิน นะคะ ดูหมายเลขเครื่องด้านล่างนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องที่2นะคะ เราก็ไปคลิกที่เครื่องที่2นะคะ แล้วก็คลิกที่แถบรายละเอียดนะคะ เราจะดูว่าตอนนี้ปรินเตอร์เครื่องพิมพ์เนี่ยมันกำหนดไปที่เครื่องอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้มันกำหนดไปที่เครื่อง Epson LQ310 ที่วงเล็บ Copy 1นะคะ ก็ให้เราไปเช็คที่ตัว Control Panel เพื่อที่จะดูว่าตอนนี้ใน ระบบ Windows ของเราเนี่ยกำหนด มีปรินเตอร์ตัวนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้ดับเบิลคลิกที่ Control Panel นะคะ หรือถ้าใครไม่มีคำว่า Control Panel ที่หน้าจอนะคะ ก็ ไปที่ Start นะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหา ที่ช่อง Search เอาก็ได้นะคะคำว่า Control Panel นะคะ พอเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมาเจอที่หน้านี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่เจอหน้านี้นะคะ ให้ลองเปลี่ยนตรงคำว่า View by นะคะ เปลี่ยนเป็น Small Icon นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้หาคำว่า Device and Printer นะคะ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้จะแสดง printer ทั้งหมดนะคะ ที่มีการลง driver เอาไว้นะคะ ถ้าเกิด มันไม่ขยายออกมา ถ้ามันปิดอย่างนี้อยู่ก็คลิกสามเหลี่ยมขยายมาดูรายชื่อปรินเตอร์ได้นะคะตะกี้ที่เราพบว่ามันไม่ติดเนี่ยคือเครื่องนี้เห็นไหมคะ สังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นสีจางด้วยนะคะ ก็ แสดงว่าปรินเตอร์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ลองเช็คดูว่าเปิดสวิตช์หรือยัง หรือว่าต่อสาย USB แน่นหรือยังถูกต้องไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเปิดสวิตช์แล้วต่อสายเรียบร้อยแล้วทำไมยังไม่ติดนะคะ ก็ลองดับเบิลคลิกขึ้นมาดูนะคะ ว่ามีคิวของปรินเตอร์อะไรค้างไหม ตอนนี้มันขึ้นว่า unavailable นะคะ เหมือนกับว่า เราไม่ได้ เปิดสวิตช์ปรินเตอร์เอาไว้ ลองคลิกขวาดูอีกทีหนึ่ง คลิกขวานะคะ แล้วก็ เช็คคำว่า printer property นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ แสดงถ้ามันขึ้น2 printer นะคะ ขยายออกมาแบบนี้แสดงว่า มันมีปรินเตอร์2ตัวที่พอร์ตซ้ำกันอยู่ ลองไปเช็คที่คำว่าพอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนพอร์ตนะคะ ไปใช้พอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราไปใช้พอร์ตซ้ำกับตัวปรินเตอร์ที่มีการแชร์มานะคะ ให้เราแต่ถ้าเราต่อตรงนะคะ ให้เลือกเป็น USB นะคะ แล้วตามด้วยหมายเลขนะคะ อย่าไปเลือกพอร์ตที่มันมีการใช้งานซ้ำนะคะ เช่น พอร์ต USB 004 เนี่ยมันมี Canon G3010 ใช้อยู่แล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนพอร์ตเป็นพอร์ตที่ยังว่างอยู่ยังไม่มีการใช้งานนะคะ ให้ที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่า USB นะคะ ถ้าเกิดปรินเตอร์เราเป็นรูปแบบ USB นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด apply กดโอเค สังเกตเห็นไหมคะว่าตอนนี้ปรินเตอร์มัน ขึ้นเป็นสีปกติแล้วนะคะ แล้วก็สามารถดับเบิลคลิกขึ้นมาดูรายการได้แล้วแสดงว่า น่าจะใช้งานได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดมันมีคิวงานที่เราสั่งมาปริ้นที่ปรินเตอร์ตัวนี้ค้างอยู่นะคะ แบบหลายๆคิวให้เราเคลียร์คิวทิ้งไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะสั่งพิมพ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ให้กดปุ่มคำว่า printer นะคะ แล้วก็ cancel all document เพื่อเคลียร์คิวนะคะ แต่เนื่องจากในตัวอย่างตอนนี้มันไม่มีคิวงานค้างอยู่นะคะ หรือถ้าเราพบว่ามันมีคำว่า มีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่ที่คำว่า pause printer ตรงนี้ให้เอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ แต่ตรงนี้มันไม่มีเครื่องหมายถูกแล้วนะคะ ก็ แสดงว่าโอเคนะคะ ก็คือ cancel all document นะคะ เสร็จแล้วเช็คดูว่ามีเครื่องหมายถูกที่คำว่า pause printer ไหม ถ้ามีให้เอาออกนะคะ ตะกี้เราได้ทำการเปลี่ยนพอร์ตนะคะ เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปลี่ยนพอร์ตวิธีการ คลิกขวาที่ปรินเตอร์ตัวนั้นนะคะ แล้วไปที่คำว่า printer property นะคะ แล้วไปที่คำว่าแท็บที่คำว่า port ตรงนี้ แล้วลองหาดูนะคะว่ามี พอร์ต USB อันไหนว่างที่ไม่มีปรินเตอร์ใช้งานอยู่ ให้เราทำการเปลี่ยนพอร์ตไปที่ USB อันนั้นนะคะ แต่ในกรณีที่แชร์ปรินเตอร์นะคะ ให้ท่านติดต่อช่างที่ทำการแชร์ปรินเตอร์นะคะ แสดงว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับการตั้ง IP ของปรินเตอร์นะคะ กรณีนี้เราจะ สาธิตเฉพาะวิธีการเช็คปรินเตอร์ที่ต่อตรงเท่านั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดสีมันเข้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีคิวค้างนะคะ แล้วก็ไม่มีเครื่องหมายถูกที่คำว่า pause printer นะคะ ก็ให้ท่านทำการลองทดสอบการปริ้นดูอีกทีหนึ่ง ก็ไปกำหนดปรินเตอร์ใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อความมั่นใจเข้าไปที่ จัดการระบบนะคะกำหนดเครื่องเก็บเงินนะคะ เครื่องที่ 2 ตามหมายเลขเครื่องด้านล่างตรงนี้นะคะ ไปที่แท็บรายละเอียดกดแก้ไขนะคะ แล้วก็กำหนดเครื่องพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องพิมพ์ใหม่ เราใช้เป็น Epson LQ 310 วงเล็บ ต้องอย่าลืมวงเล็บด้วยนะคะ ถ้ามันมีวงเล็บเราก็ต้องเลือกตัวที่มีวงเล็บนะคะ ตามชื่อปรินเตอร์ที่มันปรากฏที่ device and printer ตรงนั้นนะคะ บันทึกนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วลองพิมพ์ดู ท่านสามารถค้นหาบิลเก่านะคะ ขึ้นมาพิมพ์ อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แต่ถ้าทำทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ยัง error อยู่นะคะ อันนี้ต้องตรวจสอบที่ตัวเครื่องปรินเตอร์แล้วนะคะ แต่ถ้าปริ้นออกมาได้ปกติก็ใช้งานได้เลยค่ะ